<laughs> เห็น Robux ไหม วันนี้มาเติม Robux อีกแล้ว เติม Robux เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อของในแมพ Door เหมือนเดิม เหมือนเดิมที่ไม่เคยเปลี่ยนซื้อของในแมพ Door ถ้าเกิดว่าอยากได้เกิดใหม่ต้องซื้อของที่แมพ Door เท่านั้น อยากได้เกิดใหม่ต้องซื้อของที่แมพ Door เท่านั้นมา อ่ะนี่เราว่าเราจะซื้ออะไร นี่หน้ากากมาใส่ซื้อกันนี้แหละ ตึ๊บ อ่าซื้อแล้ว ดูที่ได้เกิดใหม่ไหมอ่าได้มาแล้วสามอันเกิดใหม่ มีอะไรให้ซื้ออีกไหมอ่าซื้อแล้วมาไปดูกันดีกว่า ไหนไปดูสิโอ้ดูดิเหลือเจ็ดสิบ Robux เองใช่เอาทำอะไรต่อดิเจ็ดสิบ Robux เนี่ย มา ดูสิ ดูสิมันอยู่ตรงไหน อ่านี่ไง ไหนเออนี่ไงใส่เข้าไป โอ้ ไม่เท่เลย เอาอะไรออกอะจะเอาอะไรออก โอ้โหไม่เท่เลยอะเอาผมกับอันนี้ออกก่อน นี่มันต้องแบบนี้เนี่ยใส่ไปอย่างนี้ไปเลย นี่มันต้องแบบนี้นี่โอ้โห โคตรน่าเกลียด น่าเกลียดเกิน มันต้องแบบนี้แหละ นับปกดิ อืมโอ้ยกระตุก ดิงบเจ็ดห้า Robux เป็นอย่างนี้แหละเอา หน้าปกไม่เปลี่ยนนะ เดี๋ยว ให้หน้าปกไม่เปลี่ยนนะ เออแต่ของก็มีนะยังอยู่นะเนี่ย อือหือ